แน่นอนนะครับเรายังคงมาเล่าความสนุกกับโปรเจกต์ดาวอังคาร The Mer 2นะครับซึ่งจะเป็น bmw 320 นะฮะเครื่อง N20 เบนซินที่เราทำไปแล้วหลาย EP นะครับแต่วันนี้นะเป็นเรียกว่าเป็น part เสริมนะฮะเราเล่าให้ฟังว่า อย่างที่เราไปใส่ตัวล้อ bbs chr มาซึ่งเป็นล้อแท้นั้นความเยี่ยมยอดไม่ใช่มีแค่ความแท้ที่เป็นเยอรมันแท้ๆความแข็งแกร่งคุณภาพรายละเอียดต่างๆแต่ว่ามันยังมีจุดหนึ่งครับที่วันนั้นเนี่ยเราเล่าให้ฟังแล้วตอนที่เราไปใส่ล้อคือพอเป็นล้อแท้นั้นเราจะมี rim guard ครับ rim guard ทำหน้าที่อย่างไรนะครับ rim guard หน้าที่ของ rim guard คือปกป้องขอบ mag ของเราจากรอยเบียดต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะฮะจะด้วยความไม่ได้ตั้งใจอุบัติเหตุหรือว่าเผลอเรอในบางครั้งซึ่งทุกคนมีรอยที่ล้อ mag เป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณเปลี่ยนล้อ BBS แท้ๆล้อคุณจะมี rim guard และคันนี้ครับแสดง งานเข้าแล้วจนเราได้เกิดคอนเทนต์เลยวันนี้คอนเทนต์เนื่องจากนะฮะเราเกิดรอยครับที่ล้อดอกแรกเลยเนี่ยคือพอจังหวะออกจากหมู่บ้านนะฮะเราตีโค้งเนี่ยมันตีพลาดอ่ะหลังขวาครับเรียบร้อยครับรับประทานขอบปูนไปคักๆเรียกว่าลึกอ่ะลึกตกใจอ่ะส่วนอีกดอกนึงเนี่ยอันนี้น่าเจ็บใจมากเพราะว่ามันไม่ใช่ความเผลอเรอของเราไม่ใช่ความผิดของเราเอารถไปจอดนะครับที่สนามไดรฟ์กอล์ฟกรุงเทพกรีฑา จอดเสร็จซ้อมกอล์ฟเสร็จเดินมาที่รถพอเรียบร้อยครับคันข้างๆรถอะไรไม่รู้พยานไม่มีพยานอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าจะมีสีเหลืองติดแม่งไล่ตั้งแต่ประตูหลังมาโคนหลังลากมากินที่ล้อ mag เฮ้ยรอยแค่นี้เนี่ยเรียกเด็กแถวนั้นก็ได้เฮ้ยไปเรียกตามเจ้าของรถมาซิอุบัติเหตุผมถอยอาจจะหัวเบียดหรือหัวเข้าเบียดอันนี้ไม่รู้เบียดท่าไหนแต่ว่า นิสัยแย่มากเอาอย่างนี้ดีกว่านอกจากฝีมือของรถส้นตีนแล้ว คำหยาบไม่ดีนะ ใครที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะหรือใครที่เป็นผู้ก่อเหตุอะไรอย่างนี้ดีกว่า ไอ้รอยแบบนี้เนี่ยไม่ต้องตกใจฮะไปที่บีคลีนครับหรือว่าคาแคร์ใกล้บ้านท่านขัดใช้ยาขัด เบอร์ร้อยอะไรอย่างเงี้ยปั่นปั่นปั่นเนี่ยเรียบร้อยครับเหมือนไม่เคยเกิดเหตุมาก่อน เพียงแต่ว่าจังหวะเนี่ยที่เขาเบียดเนี่ยไปเบียดโดนล้อ BBS แท้ของผมด้วยด้านหลังซ้ายมือมันก็จะมีรอยซึ่งมันไปเบียดโดน rim guard และจากสภาพ rim guard ที่อ้าแบบนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าไอ้รถคันที่เบียดเนี่ยสงสัยจะสีกินลึกไปไม่น้อยเพราะว่าสีเหลืองติดอยู่ใน rim guard บานครับแต่เอาเป็นว่าตอนนี้นั้นผ่านไป 2-3 สัปดาห์นะครับหลังจากเราใส่ล้อ mag มาเนี่ย ล้อเราเป็นรอยแล้ว2ล้อครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป united tire รามอินทรานะครับตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับBBS ในประเทศไทยไปจัดการเปลี่ยน rim guard ไปถอด rim guard มาดูนี่เราไปดูกันว่าการถอด rim guard ถอดยังไงใช้วิธีการแบบไหนและมันใช้เวลานานไหมและ rim guard ของล้อ mag แต่ละไซส์ของ BBS นั้นราคาเท่าไหร่ไป หลังจากที่ united tire ตรวจสอบแล้วเนี่ยถอด rim guard หรือว่า rim protector ออกมาด้านขวาที่เบียดฟุตบาทแน่นอนนะค่อนข้างลึกนะเขาเบียดล้อไปพอสมควรแต่ยังอยู่ในระยะของ rim guard อยู่เรียกว่าไม่ได้เลยจุดของ rim guard เชื่อว่าเปลี่ยน rim guard แล้วน่าจะบังพอดี อีกส่วนหนึ่งที่โดนรถเบียดมานั้น ดูแล้วไม่มีอะไรนะครับก็แกะ rim guard ออกมาเช่นเดียวกันก็เป็นรอยบางๆเบาๆครับเรียกว่า rim guard นั้น protect ไปได้ค่อนข้างเยอะฮะเนี่ยครับพอถอด rim guard มาจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับซึ่งด้านในจะมีร่องแล้วก็เป็นกาวสองหน้านะเพื่อนๆก็สามารถถอดแล้วก็เปลี่ยนได้ด้วยความง่ายดายครับรุ่นที่ใส่ได้นะครับตัวขอบ mag เนี่ยมันจะมีร่องเนี่ยฮะร่องที่เอาไว้รับ rim guard โดยเฉพาะซึ่งรุ่นที่ใส่ rim guard ไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นเรียบๆพอแค่ใส่ rim ได้มันจะมีนูนๆตรงนี้หมดเห็นไหมเพื่อนๆแล้วก็จะมีร่องเอาไว้ให้ rim guard เข้าไปเกาะเพื่อกาวสองหน้ามันจะได้แปะเข้าไปได้นะฮะดังนั้นเนี่ยใส่ได้บางรุ่นเท่านั้นนะครับการเปลี่ยน rim guard ง่ายมากล้อไม่ต้องถอดครับเขาแซะกาวสองหน้าตัว rim guard เก่าออกมาตรงนั้นเลยนะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเสร็จแล้วใช้น้ำยาทำความสะอาดกาวนะครับให้เรียบร้อยจนเป็นล้อเปล่าๆพอสะอาดสะอ้านเก็บงานเรียบร้อยแล้วก็เอาริมใหม่ฮะมาถอดกาวสองหน้าแล้วแปะเข้าไปใหม่ เท่านี้ฮะเป็นอันเรียบร้อย2ล้อนี้เนี่ยผมใช้เวลาไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยก็เสร็จแล้วเรียกว่ารวดเร็วมากๆส่วนผลงานที่ได้นั้นเห็นเลยครับว่ามันปิดรอยเก่าได้ดีจริงๆโดยเฉพาะล้อทางด้านขวาที่บิดฟุตบาทเนี่ยริมใหม่นั้นปิดมิดเรียกว่า 98% เกือบไม่เห็นเลยพอเปลี่ยนเสร็จแล้วลูกชายมายืนดูยิ้มแก้มปริแล้วครับว่าโอ้ ก็ยังชั่วรถเขากลับมาสวยเหมือนเดิมแล้วไม่เหมือนตอนที่รถเบียดฟุตบาทมา เดี๋ยวส่วนรายละเอียดนะฮะเดี๋ยวเราไปขออนุญาตสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ของ united tire ดีกว่าว่า rim guard นั้นอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างแม่มาเจอ FC พอดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่เราทำอะไรครับ
ครับสวัสดีครับ เอามาเปลี่ยนโช้คครับเป็น B16 ครับ
เปลี่ยนโช้ค V16 ใช่ไหมเป็น CLS
ใช่ ใช่ครับใช่ครับผม
โอเคแล้วเปลี่ยนอะไรบ้างเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนล้อ
เปลี่ยนโช้คเปลี่ยน ยาง ยางจาก Pirelli เป็นโยโกฮาม่า V107
อ๋อมีถึง7ตัวเดียวที่ผมใช้ในซีรีส์7ตัวนี้นุ่มเงียบ
เงียบๆครับ
โอเคดีครับ V16 โดนไปเท่าไหร่ชุดนี้
ใช่นะครับ
V16 โดนไปเท่าไหร่ครับ
148,000
148,000
ใช่ครับ
โอเคอยู่ประกัน2 ปีเนาะ
ราคา2 ปีครับ
สบายๆเพราะจริงๆบิลสไตล์ก็ไม่ค่อยพังแต่ว่าถ้าพังทีเนี่ยเขาไม่ซ่อม
อ่าใช่
เขาเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะฮะเขาสบายใจกว่า
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็เพื่อความถูกต้องของข้อมูลนะครับก็เลยรบกวนทาง United Tire เนี่ย
ครับ
แบ่งพนักงานมาคนหนึ่งนั่งคุยผมแป๊บเดียวครับคุณโบ๊ทสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อาร์ตครับ
นี่เป็นคุณโบ๊ทนะครับดูแลทางด้านหน้าร้านของ
ครับ
United Tire
ครับ
เพื่อนๆก็สามารถติดต่อทางเบอร์กลาง ของ United Tire ได้มี
ใช่ครับ
พี่ๆหลายๆท่านคอยดูแลลูกค้าในหลายๆจุดอยู่นะครับแล้วก็วันนี้คุณโบ๊ทมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับทาง
นี่ใช่ครับ
rim guard ของ BBS
ใช่ครับ
ยังไงบ้าง rim guard นำเดี๋ยวก่อน
อ่าครับผม
ขายของเลยนำเสนอเลยป้ายยาเลย
ได้ครับตัว rim guard นะครับ rim protector เนี่ยครับหลักๆเลยครับหน้าที่ของมันเนี่ยก็จะต้องบอกว่ามันจะคอยปกป้องตัว rim ล้อเราบางทีคือเราขับใกล้ฟุตบาทหรือตัวยางเราไม่ได้ออกมาครับ rim ตัวนี้ครับจะเป็นตัว protect ที่จะไม่ให้โดนเนื้อล้อจริงๆ rim protect เนี่ยเวลาเราโดนหรือเป็นรอยแล้วครับเราสามารถลอกทิ้งหรือเปลี่ยนอันใหม่ได้ก็จะป้องกัน Max BBS เป็นรอยทีนี้ตัว rim guard เนี่ยครับมันก็จะมีค่อนข้างหลายขนาดครับก็จะมี 3 เบอร์
อ๋อ
3-4 เบอร์หลักๆครับในขอบ
ก็จะมีล้อ 18 19
18 19 20 แล้วก็ 21 ครับ
21 มีกี่สีอ่ะ
หลักๆเนี่ยครับที่บ้านเรามีเลยก็จะเป็นสีเงินที่จะติดล้อมา
สีเงินเหมือนรถลูกชาย
ครับเราก็จะมีตัว option เสริมที่เป็นสีแดงแล้วก็สีดำครับ
อ๋อจริงๆล้อรถลูกชายผมเนี่ยถ้าเกิดวันไหนวันนี้คืนนี้คึกมากเบียดเล่นแม่งสี่ล้อเนี่ย
มันจะมีตัว option ใช่แล้วก็เป็นแดงก็ได้ครับเพราะว่าแดงกับดำเนี่ยจะเป็นล้อในตัวของสีพิเศษ
เปลี่ยนเป็นแดง แล้วถ้าเกิดใครอินดี้เนี่ยฝั่งนึงแดงฝั่งนึงดำก็ได้หมด
ก็ได้ครับเพราะว่า เราไม่ได้เห็นล้อพร้อมกันทั้งสองด้านอยู่แล้ว
อ่า
เราก็จะเห็นข้างใดข้างหนึ่งอยู่แล้วครับก็สามารถทำได้เหมือนกันหรือปิ่นเป็นแฟชั่นก็ได้ครับก็คือไม่จำเป็นต้องเสียลอกทิ้งเลยเปลี่ยนใหม่เลยก็มีครับก็มีลูกค้าอยากได้แบบเอ้ย
อ๋อ
mag ผมสีดำนะผมอยากได้ rim guard สีแดงเลยไม่อยากใส่สีเงินก็มีครับ
ล้อเลยเปลี่ยนเลย
ก็ล้อเลยเปลี่ยนเดี๋ยวนั้นเลย
อ๋อเจอมาแล้วด้วย
เจอมาแล้วครับเปลี่ยนเดี๋ยวนั้นล้อใหม่เปลี่ยนเดี๋ยวนั้นเลยก็มีครับ
เมาส์นอกเรื่องนิดนึงเมื่อกี้ยืนคุยเขา มีลูกค้าท่านหนึ่งใจถึงมากถ้าดูอยู่นะครับ
ครับต้องตบมือให้ครับ
ยี่ห้อรถเราไม่ต้องเอ่ยเราข้ามไปก่อนนะรถญี่ปุ่นใส่ล้อ
ครับ
BBS มา
ใช่ครับใช่ครับ
พัวเสร็จปุ๊บใส่อะไรไปนะ
ฝา rotation ฝา rotation นี่คือฝาตัว limited ของ BBS ที่สามารถหมุนได้ตัวฝาจะหมุนตั้งตลอดเวลา
ชุดนั้นเท่าไหร่นะ
เฉพาะฝาอย่างเดียวเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าๆแล้วกัน
ลูกค้าใส่ไปด้วย
คันแรกคันเดียวของประเทศญี่ปุ่นครับ
คันแรก สุดนะครับถ้าเกิดคุณดูอยู่ผมยกนิ้วให้คุณเจ๋งจริงๆ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเรากลับมาที่ rim guard กันก่อน
ครับผม
ราคาเป็นไงบ้างคุณโบ๊ท
rim guard เนี่ยครับเริ่มด้วย 18 กับ 19 ก่อน 18 กับ 19 เนี่ยจะราคาเท่ากันต่อ1วงครับอยู่ 8,800 บาท
ต่อหนึ่งวงนะครับ 8,800 บาท
ต่อ1วงครับ ตัวนี้จะเป็นแค่สีเงิน standard สีเดียวใช่ครับแต่ว่าถ้าจะเป็นสี
สีเงินที่เราใส่ไปเมื่อกี้นี้นะฮะ
option พิเศษอย่างสีดำหรือสีแดงเนี่ย 9,800 บาทในขอบ 18 และ 19 ครับ
ที่เป็นดำกับแดงถ้าพอเป็นไซส์ใหญ่หน่อยเป็น20
เป็น 20 ก็จะเป็นวงละ 9,800 บาทครับแล้วก็เหมือนกันถ้าจะเป็น option สีก็จะเพิ่มอีกวงละ 1,000 บาทครับ
อ๋อดูง่ายทุกอย่าง step ละพันหมด
ใช่ครับ step ละพัน
ถ้าเป็น 18สีพิเศษก็บวก1,100
ใช่ครับ
พอเป็น20สีธรรมดาก็บวก1,100
121เนี่ยก็ต้องมาบวกไปอีก1,000ก็จะเป็น 10,800 บาท
อ๋อ
แต่สีพิเศษก็เป็น option อีก 1,000 บาท
ก็บวกไปอีก 1,000 บาท
ใช่ครับ
อ๋อดูง่ายนะครับราคาเป็นต่อวงเพราะว่าเขาไม่ได้ขายเป็นเซ็ตก็เปลี่ยนล้อไหนมาเปลี่ยนล้อนั้น
ไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นว่าเราต้องเปลี่ยนทีละสีสีสี
เราต้องมานั่งบางคนไม่อยากเปลี่ยนก็ต้องมานั่งเก็บสต็อก
ใช่ครับ ประมาณ
วุ่นวายนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับคนที่ใช้ล้อ BBS แท้
ครับ
ที่มีร่อง rim guard เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังแล้วว่ามันจะต้องมีร่องที่ rim guard สามารถจะไปเกาะได้
ใช่ครับใช่
ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่ทุกรุ่นที่สามารถใส่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ จะมีแค่ใน BBS ไม่กี่รุ่นครับ ที่จะมีตัว rim protector มาครับ
ไปดูกัน
เราจะมาเริ่มกันลายแรกนะครับ ลายแรกเนี่ยจะเป็น CHR2 ที่จะมี rim protector มาครับ ลายที่ 2 ก็จะเป็นลายที่พี่อาร์ตใส่ก็จะเป็น CHR ครับลองมาก็จะเป็น
CHR
CIR CIR เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับ มันก็จะมี rim protector สีเงิน แต่ว่าถ้ามันเป็นล้อตัวพิเศษ เช่นตัว Nürburgring Edition เขาจะให้เป็น rim แดงมาอยู่แล้ว หรืออีกตัวหนึ่งครับ ตัวสีฉลองครบรอบ 50ปีตัวสีทองมันก็จะเป็น
อ๋อที่ผมใส่ไป
rim สีดำพวกนี้ก็จะเป็นตัวพิเศษที่จะมีค่า
2
option มา แล้วตัวอีกลายหนึ่งก็จะเป็นตัว CCR ครับ ตัว CCR เนี่ยก็จะมี rim protector มาเช่นเดียวกันครับ หลักๆเนี่ยครับตัวที่มี rim protector ทั้งหมดนะครับจะมาจากล้อฝั่ง BBS ฝั่งเยอรมนีก็จะมี rim protector มาค่อนข้างเยอะครับ
แล้วก็ส่วนตรงนี้นะขออภัยครับผมตั้งกล้องผิดไม่มีเสียงแต่เอาเป็นว่าผมขอพากทับแล้วกันตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่นะครับเขาน่ารักมากเขาพาไปดูล้อที่ custom เนื่องจากอย่างที่บอกครับ rim guard มันมีหลายสีให้เราเลือกใช้ล้อตัวนี้เนี่ยเป็น chr รุ่นเก่าที่ทำสีเทามาแล้วเปลี่ยน rim guard เป็นสีแดงนะครับจากสีเงินเป็นแดงเอ้ยก็เก๋ดีส่วนตัวดุมกลางนั้นก็เปลี่ยนเป็น Japan Version ซึ่งจะเป็น 3D ตัวดุมกลางโลโก้ BBS เนี่ยถ้าเป็นล้อเยอรมันจะเป็น 2D ล้อญี่ปุ่นนะฮะหรือล้อ Japan เนี่ยจะเป็น 3D ซึ่งสวยกว่ามีสีให้เลือกมากมายครับซึ่งจะมีทั้งไซส์ใหญ่และไซส์เล็กไซส์ใหญ่นั้นมีสีให้เลือกน้อยกว่าไซส์เล็กนะฮะและเราสามารถซื้อต่างหากนั้นไปเปลี่ยนได้อย่างรถลูกชายนะครับเป็นล้อ chr ดุมกลางนั้นเป็นสีดำอนาคตเกิดไปใส่เป็นเบรก Brembo สีแดงก็อาจจะกลับมาเปลี่ยนดุมกลางเป็นแดงนะครับซื้อเพิ่มไปก็จบหรือว่าอารมณ์แบบไป wrap รถสีเขียวนะฮะใส่ล้อสีทองอยากได้ดุมกลางสีเขียวตรงสีทอง BBS Japan 3D มีใส่ได้ทั้งหมดนะฮะก็เรียกว่า custom ได้ตรงใจใครสนใจก็สอบถามรายละเอียดต่างๆอื่นๆนั้นผ่านทาง Facebook Fanpage นะครับของ BBS Thailand มีแอดมินคอยตอบคอยบริการครับหรือว่าโทรสายตรงไปที่ United Tire ได้เช่นเดียวกันหรือผ่านตัวแทนจำหน่าย BBS ทั่วประเทศไทยครับ ก็ประมาณนี้ครับกับวันเบาๆนะฮะในการเอาล้อ BBS นั้นไปเปลี่ยน rim protector ทำให้ล้อของเราตอนนี้นั้นกลับมาสวยงามเหมือนใหม่ครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะพอให้ความสนุกกับเพื่อนๆได้บ้างพอจะได้ไอเดียเกี่ยวกับล้อ BBS แท้ตัวที่มี rim protector หรือว่า rim guard มันช่วยเราได้เยอะแน่นอนครับราคาไม่มีถูกแต่มันดีกว่าที่ล้อเราจะเป็นรอยนะฮะแล้วก็ สำหรับผมมองว่าจุดเด่นจุดหนึ่งก็คือว่าเราประหยัดเวลาไปเยอะครับแทนที่ล้อเป็นรอยจะต้องถอดเอาล้อสำรองมาใส่แล้วก็ไปทำ ซ่อมกลึงเสร็จทำสีกลับมาเหมือนเป็นหรือเปล่าไม่รู้วันสองวันกลับมาใส่ใหม่เสียเวลาครับอันนี้ขับไปจอดเนี่ยนั่งรอนั่งเมาส์แป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงกลับบ้านได้ล้อออกมาใหม่ๆเหมือนเดิมอย่างนี้ฮะเอ้าเดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูว่าเราจะอะไรมาป้ายยากันอีกนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับวันนี้พี่อาร์ตลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย